เอาละครับผู้ชมครับในวันนี้ผมทำการมาฟาร์มเลเวลหนึ่งจนถึงเจ็ดร้อยนะครับผมใช้เวลาทั้งหมดเนี่ยสามชั่วโมงเกือบสี่ชั่วโมงโคตรเหนื่อยเลยนะครับผมไปโลกสองได้เลยฮะโอเคจะเป็นไงกันนั้นขอเธอคนดูคลิปนี้ผมขอ หนึ่งพัน ไลค์ได้ไหมเป็นกำลังใจให้ผมด้วยกันนะครับฟาร์มทั้งวันเลยเว้ยโคตรเหนื่อยจะเป็นไงกันนั้นไปดูกันเลยละกันอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งครับเพราะรหัสนี้ผมแจกเหมือนเดิมครับอยู่ใต้ล่างคลิปนี้ถ้าใครกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งเนี่ยบอกเลยว่าแจ้งเตือนปุ๊บรีบมาเอารหัสได้เลยโอเค let's go ไปดูคลิปกันเลยครับผม
ร้านคิตตันช็อปร้านเติมเกม Roblox ที่ได้รับประกันการเติมโคตรไวไวทันใจจริงๆนะคนดู
มีบริการเติม Robux ระบบ วี ไอ พี Server สูงถึง rate แปด
map Blox Fruits และ King Legacy หรือ map ต่างๆก็มีเหมือนกัน สูงถึง rate สิบที่รวมไปถึงการฟาร์มของต่างๆก็มีเช่นกัน
และยังมีบริการขาย toy code ด้วยเช่นกันนะครับผมนี่เลยหน้าตาโคตรเท่ ตอบไว ส่งไว
ไปเลยนะครับผมร้านคิตตัน
เปิดมาบักเบคอนทำการรับ quest แล้วก็ไปฟาร์มนั่นเองนะครับคุณผู้ชมครับผมฟาร์มอย่างดุเดือดด้วยผลพาแล้วก็โยรุน้อยๆของเขาแต่บอกเลยจู่เขายังใหญ่อยู่นะคุณผู้ชมต่อจาก อี พี ที่แล้วเลยครับผม อี พี ที่หนึ่งนะตอนนี้เรามา อี พี สองแต่ว่าจริงๆผมจะไม่ปรับเป็น อี พี แล้วกันเวลหนึ่งถึงเจ็ดร้อยวันนี้เราฟาร์มได้แน่นอนคุณผู้ชมตอนนี้อัพ stat ไปก่อนละกันนะครับค่าหมัดเองเพราะว่าเดี๋ยวเราต้องซื้อหมัดเงือกไปด้วยไม่ใช่ดิหมัดอิเล็กโตมาฟาร์มต่อเลยครับผมรับ quest ฆ่าตัวตายไปเรื่อยๆตรงนี้ quest ง่ายๆครับผมตรงนี้ฟาร์มง่ายฟาร์มรวบฟาร์มชิลนะครับผมบอกชิลไงเด็กๆครับผมคือตรงนี้มันฟาร์มง่ายคุณผู้ชมแค่ตีและเราก็ฆ่าตัวตายเพื่อจะไปทำการรับ quest เนี่ยนะครับถ้าเกิดผมพูดผิดตรงไหนขออภัยด้วยกันนะครับอันนี้เป็นการคลิปภาคคลิปแรกของผมโอเคตัดภาพมานะผมผมก็ฆ่าตัวตายเหมือนเดิม oh my god แต่ว่าไม่ใช่ครับผมฟาร์มจนถึงเลเวลหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าเรียบร้อยแล้วเราเปลี่ยนที่ฟาร์มนะคุณผู้ชมมาฟาร์ม Dark Master เนี่ยนะครับผมมาลุยเลยตรงนี้เนี่ยค่อนข้างจะฟาร์มง่ายครับเพราะว่ามอนเนี่ยอยู่เป็นกระจุกเว้ยฟาร์มง่ายมากๆนะครับผมตรงนี้ฟาร์มแบบเพลินๆไปครับไม่มีใครกวนไม่มีใครกวนเลยฟาร์มไปเรื่อยๆครับชิวๆด้วยโยรุของผมฆ่าตัวตายไปรับ quest ใหม่และลงมาเหมือนเดิมชิวๆไหมล่ะเออโอเคฟาร์มไปครับผมจังหวะนี้ลงไปฟาร์มต่อครับโอ้อารมณ์ดีจังเลยไม่มีใครมากบกวนของผมถือว่าดีมากๆเลยแต่ผมลืมไปนะครับผมทำการไปตัดตอนที่ผมเนี่ยไปบวกกับคนเว้ยคนมันมาบวกกับผมเองนะอันนี้ผมก็ยังไม่ถึงนะคนดูเดี๋ยวคนดูดูไว้มันมาขอผลผมเว้ยเออเดี๋ยวเดี๋ยวดูเดี๋ยวดูตรงนี้แหละมั้งอ่านี่นี่นี่ไอตัวนี้เลยเว้ยมันมาขอผลจากผมเว้ยแต่ว่ามันนะมาบวกกับผมก่อนซึ่งผมฆ่ามันเรียบร้อยแล้วด้วยดูดิเออเดี๋ยวดูคนดูเดี๋ยวมันจะขอฟูดพีชนะเดี๋ยวดูไว้อย่างเอาเลยว่ะโอเคแต่ฟาร์มตรงนี้เดือดเดือดนะผมชิวๆกันไปชิวๆกันไปตรงนี้ฟาร์มไปฟาร์มไปเรื่อยๆฟาร์มไปเรื่อยๆเดี๋ยวคุณดูดูนะมันจะขอผลของผมเดี๋ยวดูเดี๋ยวดูนี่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 ตรงนี้เลยไหมตรงนี้เลยไหมมันเดินมาเดินไปเดินมาตรงนี้ว่ะ โอเคเดี๋ยวไปตรงเดี๋ยวมันเดี๋ยวมันจะขอผลของผมเว้ยคุณดูดูนะยังเอาอ่ะผมแม่งตึงขนาดนั้นเลยเออ ไม่ตึงนะนี่ไงพิทฟู้ดนะผมว่า no no กูไม่ให้ตัดภาพมาตอนนี้นะครับผมก็เลเวลสองร้อยสิบเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราจะย้ายเกาะไปกันครับผมไปเกาะคุกนี่เองนะครับคุณผู้ชมบอกก่อนเลยเกาะนี้เนี่ยผมไม่อยากไปนะผมเพราะผมเนี่ยไม่อยากติดคุกอยู่กับใครก็ไม่รู้หน้าแปลกหน้าเต็มไปหมดเลยโอเคแต่ก่อนอื่นเลยที่เราไปเนี่ยเราต้องไปสุ่มผลปีศาจก่อนครับอย่าลืมเลยตรงนี้เนี่ยบอกก่อนเลยว่าผมเนี่ยดวงดีมากๆในช่วงนี้จะดูกันไหมคุณผู้ชมว่าผมดวงดีขนาดไหนดวงดีขนาดไหนเดี๋ยวเราไปชมกันเลยครับตอนนี้ผมขับเรือครับผมไปเกาะลิงกี้นั่นเองนะครับผมเกาะลิงกี้นี่ก็เป็นเกาะสุ่มผลปีศาจขึ้นไปเรียบร้อยแล้วครับจังหวะนี้กดสุ่มผลอย่างรวดเร็วไม่บอกใครเลยเรียบร้อยครับผมดวงดีไหมคุณผู้ชมหรือดวงเกลือคนดูคอมเมนต์ด้วยวางผลให้ผู้เล่นใหม่ละกันคุกเลยครับผมบอกเลยว่าเกาะนี้เนี่ยโคตรไม่อยากเข้านะครับผมแต่ก็ต้องเข้าไปฟาร์มนะครับผมมาลุยเลยแล้วกัน
มาต่อที่เกาะคุก
quest ตรงนี้หรือเปล่าเอาบ่ใช่อยู่ข้างในหรือเปล่าเนี่ยบะห่ำเอ้ยโอเคอยู่ข้างในก็จัดไป quest แรกนะครับผมผมก็จะทำการสู้กับตัวอะไรก็ไม่รู้นะฝั่งตรงนี้เนี่ยบอกเลยว่ามันให้ อี พี ค่อนข้างจะเยอะเลยละกันนะครับผม เจ็ดแสนแปดหมื่น เลยโอ้ my god ฟาร์มอย่างมันน่ะฟาร์มมันๆตึงๆตรงนี้นะครับที่เกาะนี้ก็ถือว่าโอเคผมก็ชอบนะครับผมในการฟาร์มที่เกาะนี้เพราะมันเล็กดีนะแล้วก็ไม่ค่อยได้เดินไกลอะไรขนาดนั้นด้วยนะครับไม่ได้ต้องฆ่าตัวตายเกิดใหม่นู่นนี่นั่นนะครับผมรับ quest ตีต่อเลยโคตรเดือดโคตรมันผมชอบแบบนี้มากเลยนะครับตอนนี้ผมก็ฟาร์มไป mastery นะครับดาบของผมเนี่ยโยรุก็หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ดอยู่นะก็ถือว่าค่อนข้างจะแรงนะคุณผู้ชมแต่ก็ผมก็จะอัพดาบนำอย่างเดียวเลยนะช่วงเนี้ยโอเคมารับ quest ต่อเลยละกันลุยต่อครับฝั่งนี้นะครับผมมันใกล้ๆดีนะครับแล้วก็มอนเกิดเร็วด้วย easy ด้วยบอกก่อนไอ้น้องโอเค อัพหมัดนิดหน่อยแล้วกันหรืออัพเลือดนะประมาณนั้นแหละคุณผู้ชมผมก็จะอัพสองอย่างนี้ก่อนคือแต่ว่าเอาดาบเนี่ยนำไว้ก่อนเพราะว่ามันตึงไงดาบโอเคจัดไปครับผมวอร์เดนโดนผมฆ่าแน่นอนครับผม quest ตรงนี้แค่ตัวเดียวนะเพราะว่าอีก quest หนึ่งเรารับยังไม่ได้เวลยังไม่พอแต่ผมเองก็เดินไปรับครับผมแต่ลืมไปว่าเวลยังไม่พออีกห้าเวลครับกลับไปฟาร์มต่อเหมือนเดิมครับผมแล้วก็ลุยกันเลยนี่ฟาร์มต่อมันๆเดือดๆตึงๆมาแล้วครับผม quest ต่อไปเราต้องไปสู้กับใครคุณผู้ชมน่าจะรู้กันดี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 โอเคนะครับผมเชฟวาเดนตรงนี้นะผมไม่ได้กอ speed นะแต่ผมมาพากแบบนี้เลยละกันนี่นะครับผมไอตัวนี้จะ drop ดาบนะแต่ไม่รู้ว่าผมจะได้ดาบมันหรือเปล่ามาดูกันครับผมได้หรือเปล่าเนี่ย น่าจะบ่ได้นะครับผมได้เลเวลมากลับไปฟาร์มเหมือนเดิม เอาละครับผม quest เนี่ยเรียบร้อยแล้วครับผมนะตัวสุดท้ายเลยโอ้โหมิงโก้ไม่เกิดครับจังหวะนี้ทำยังไงดีเนี่ยแต่ว่าเลเวลผมก็ยังไม่ตัน ก็ยังไม่ตันสิครับผมอีกเยอะเลยยังโลกหนึ่งอยู่เลยประห่ำน้อยเอ้ยแล้วก็ฟันไปเลยครับฟันบูบัมซัมโบกันไป และเราก็เสร็จ quest ครับสำเร็จ quest แล้วเราก็ไปเกาะต่อไปเลยครับที่เราจะฟาร์มก็คือเกาะอะไรคุณผู้ชม เกาะอะไรนะผมก็จำไม่ได้โคลอเซียมนะโอเคลุยเลยมาแล้วครับถึงเกาะเลยครับผม my god เกาะโคตรใหญ่เลยแล้วก็คิดถึงคิดถึงเลยเข้ามารับ quest ฟาร์มแบบตึงๆเหมือนเดิมเลยครับไม่มีอะไรมากเพราะเราเนี่ยใช้ด้านของผลพาแล้วก็บวกกับโยรุฟาร์มได้ง่ายมากๆนะครับผม mastery คูณสองเป็นสิบชั่วโมงสิบเอ็ดชั่วโมงนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูกันว่าตอนจบคลิปเนี่ยผมจะเหลือกี่ชั่วโมงครับผมที่จะให้คนดูเนี่ยไปฟาร์มกันเพราะรหัสนี้ผมแจกครับผมโอ้โหก่อนนี้คือเดินฟันแบบตึงๆเลยครับเรียบง่ายแล้วก็รับ quest แบบ easy คุณผู้ชมเป็นไงบ้างชอบไหมก่อนนี้ผมเองชอบนะเพราะว่ามันไม่มีอะไรลกลกลุงลังแล้วก็มอนเนี่ยค่อนข้างจะเกิดง่ายมากๆนะครับไม่ได้รอนานแบบนานเกินไปอ่ะผมเลยชอบตรงนี้เว้ยเออเอาล่ะเดี๋ยวเราฟาร์มตรงนี้ก่อนแล้วเดี๋ยวเราไปฟาร์มอีกฝั่งหนึ่งเออเดี๋ยวเรารอ quest เราก่อนตอนนี้นะเวลผมยังไม่ถึงไง quest นั้นน่ะเราก็ต้องรอ quest หน่อยก็ฟาร์มไอ้มอนโง่ๆพวกนี้ไปก่อนละกัน โอ้เรียบร้อยแล้วครับผมมาฟาร์มฝั่งนี้ครับแบบชิวๆแล้วก็เลเวลขึ้นเฮ้ยเหมือนมีอะไรเกิดนะตัวอะไรเกิดโอ้โหไปดิครับรออะไรล่ะบักหำนั้นน่าจะรอเราอยู่ที่เกาะกลางอะนะโอเคไม่เป็นไรเดี๋ยวเราขออนุญาตแจมตรงนี้ก่อนละกันคุณผู้ชมไอ้ก่อนนี้มีคนฟาร์มลิงอยู่ฟาร์มลิงตึงๆงั้นเออขอแวะหน่อยละกันใส่ไปหนึ่งทีและคือแม่นมากเว้ยโอ้โหผมได้มาครับตึงอยู่เหมือนกันนะเนี่ยเราแม่นอยู่เหมือนกันนะเนี่ยเจ้าอ้วนโอเคครับผมตรงมุ่งหน้าต่อไปครับผมอยู่ที่เกาะกลางครับจังหวะนี้นะครับผมมาหำจมูกยาวสู้กันอยู่ผมก็ข้ามเรียบร้อยแล้วก็ฆ่าหนึ่งตัวครับผมกีกี้นี่นี่ไงทีเดียวกระจอกกระจอกมากเลยนะครับโอเค เรียบร้อยไปเดี๋ยวเรากลับไปฟาร์มต่อกลับมาได้แป๊บเดียวนะครับผมบักเบคอนน้อยเนี่ยก็ฟาร์มไปเรียบร้อยแล้วนะครับผมเปลี่ยนเกาะได้แล้วครับคือเกาะแม็กมันเองโอ้โหคุณผู้ชมน่าจะรู้นะครับว่าเกาะนี้มีอะไรบ้างนะมีอาคาอีตูไงแล้วแต่เราฟาร์มมอนก่อนละกันชิวๆก่อนละกันนะครับผมหรือว่าสามร้อยนะครับฟาร์มอยู่ข้างล่างก่อนนะครับผมแบบเดือดๆมันๆแบบนี้โอ้ my god ผมชอบมากๆเลยคุณผู้ชมครับโอ้ my god คือตึงจะจัดเลยโยรู้เนี่ยมันฟันรัวๆฟันตึงแบบบ๊อบบับทัมโบอ่ะคุณดู คือแบบตึงเกินไปหรือเปล่าพี่ผมชอบดาบนี้มากๆนะคุณผู้ชมใครชอบคอมเมนต์ด้วยแล้วบวกกับผลพาร์ทเนี่ยดีมากใครอยากให้โยรุไปบวกกับผลอะไรคอมเมนต์นะแต่ผมว่ามันน่าจะไม่มีแล้วแหละผมว่าผลพาร์ทเนี่ยดีที่สุดเอาล่ะกด quest ต่อเลยครับผมฟาร์ม quest ไปเรื่อยๆตรงนี้เนี่ยแมกมาเนี่ยผมคิดว่าแบบมันดีนะคุณผู้ชมมันค่อนข้างจะฟาร์มง่ายมากๆเพราะมอนอยู่ใกล้กันด้วยแล้วก็มอนเกิดเร็วนะครับไอ้ข้างล่างนะข้างบนเนี่ยผมว่าเกิดช้าเดี๋ยวคุณดูได้ดูกันแต่ว่าตอนนี้เราฟาร์มข้างล่างก่อนนะครับผมโอเครับ quest ฟาร์มไปครับแบบมันๆตึงๆตรงนี้โอ้โหแล้วคือผมเนี่ยไม่ได้ใส่โค้ดคูณสองด้วยเนี่ยไอ้รหัสนี้ผมจัดหนักจัดเต็มเลยเติมให้คนดูได้เลยนะครับผมนะรหัสนี้ใครได้ไปคุ้มมากๆเลยนี่นี่ฟันฟันฟัน โอ้ผมชอบมากเลยคุณผู้ชมครับตอนนี้ผมก็ยังไปฟาร์มข้างบนได้แล้วนะผมโอเคโอ้ดูดิ อี พี สองล้านอ่ะคุณผู้ชมยังเดือดเลย โอ้ my god สองล้าน อี พี นะครับคุณผู้ชมครับถือว่าเยอะมากๆเลยก็ว่าได้แต่ว่าเรามีคูณสองนะครับผมก็สี่ล้าน อี พี ไปเลยโอเคฟาร์มกันครับผมครับก็ฟาร์มมันไปเรื่อยๆผมพูดไม่ชัดขออภัยด้วยกันนะครับเพราะผมใส่เด็กเหล็กดัดฟันอยู่ใส่เด็ดอะไรเราใส่เหล็กดัดฟันอยู่แล้วผมก็พูดเร็วๆมันจะรัวเกินไปลิ้นมันจะพันนะครับผมนึกว่าแรปเปอร์นะคุณผู้ชมโอเคลุยต่อครับจังหวะนี้ผมก็ฟาร์มไปเรื่อยๆครับ ก็ตอนนี้เนี่ยผมก็ฟาร์มไปจนถึงประมาณเวลสามร้อยสามสิบละตอนนี้รอมันเกิดด้วยคุณผู้ชมเอ้ยทำไมมันเกิดนานจังเลยคุณผู้ชมก็สงสัยใช่ไหมผมก็สงสัยเพราะว่าข้างบนเนี่ยมันฟาร์มนานมากๆนะครับผมแนะนำนะถ้าเกิดว่าใครอยากรวดเร็วทันใจเนี่ยพี่แนะนำให้ฟาร์มข้างล่างจนถึงเลเวลสามร้อยห้าสิบแล้วเราก็ไปตีกับ บักประยุทธ์ไม่ใช่ดิอาคาอิยุทธเออนั่นแหละคุณผู้ชมจะดีกว่านะครับ เพิ่งพูดถึงไปนะครับผมตอนนี้ผมก็เลเวลสามร้อยห้าสิบเรียบร้อยแล้วไปสู้กับบัปประยุทธ์กันเลยครับคุณผู้ชมครับไต่ไปข้างบนฟันตึงๆครับผมคือผมเนี่ยฟันเสร็จฟันไปฟันมานะครับผมแล้วก็เปลี่ยนเซิร์ฟเข้าใหม่รัวๆเลยครับคุณผู้ชมตึงๆนะคุณผู้ชมตอนแรกผมก็ไม่รู้หรอกว่าทำยังไงดีฟาร์มต่อหรือเปล่าหรือยังไงหรือว่ายังไงดีนะครับผมแต่ว่าผมก็เบื่อเสือกไปฉลาดอีกรอบหนึ่งนะคุณผู้ชม เพิ่งมารู้ว่าเฮ้ยจริงๆเนี่ยเราออกเซิร์ฟเข้าใหม่มันจะง่ายกว่าไหมอ่ะเออนั่นแหละคุณผู้ชมครับผมก็เลยออกเซิร์ฟเข้าใหม่แล้วก็ฟาร์มแบบตึงๆแบบนี้เลยฟัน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 นัวนัวฟันนัวนัวเรียบร้อยครับผมอีกตัวหนึ่งเลยครับรัวๆครับนี่เห็นไหมผมแบบบอกเลยว่าก่อนนี้เนี่ยมันฟาร์มไปง่ายๆนะผมผมว่าบอสเนี่ยค่อนข้างเกิดง่ายแล้วก็คนฟาร์มตรงเนี้ยไม่ค่อยจะเยอะเท่าไหร่นะครับผมก็แนะนำให้น้องๆเนี่ยมาฟาร์มตรงนี้เว้ยแล้วก็เข้าออกเข้าออกแบบว่าเข้าเซิร์ฟเข้าออกใหม่เข้าออกเซิร์ฟเข้าออกใหม่เงี้ยมันจะเร็วกว่าเดิมนะครับผมในการฟาร์ม อี เอ็กซ์ พี พวกนั้นอ่ะมันช้าเว้ยเนี่ยอันนี้ตัวเดียวจบเลยนะครับผมเนี่ยเราก็ไปก่อ quest ต่อไปได้แล้วเนี่ยนะครับก็คือก่อเงือกนั่นเองนะครับผมเราจะไปลุยก่อเงือกกันเลยครับโอ้โหเดินทางกันมาโคตรนานคุณผู้ชมแล้วผมฟาร์มโคตรเหนื่อยแล้วผมก็มาพากโคตรมันนะครับผมคุณผู้ชมใครว่าผม คนดูชอบแบบพากกันก็คอมเมนต์ด้วยแล้วกันนะครับมาถึงก่อนนี่แหละครับมนุษย์เงือกครับผมแล้วก็มุ่งสู่ทะเลนะครับผมฟาร์มแบบมันๆครับ quest แรกครับตึงๆตรงเนี้ยผมคิดว่ามอนเขาเนี่ยค่อนข้างจะฟาร์มง่ายมากๆนะครับผมอยู่ใกล้กันไงแต่บอกก่อนเลยมอนเนี่ยแอบเกิดช้าหน่อยนะครับตรงนี้เนี่ยอืมมอนเกิดช้ามากผมต้องยืนรอนานมากๆเห็นไหมรอยืนรออย่างนานเลยนะครับนี่ไงเข้ามาก็ใช้โยรุอัดตูดมันอัดตูดมันเรื่อยๆนะผมคือมันง่ายมากอะคุณผู้ชมเนี่ยใช้โยรุอัดตูดมันเรื่อยๆอะมันชิลเกินโอ้ดูดิสงสารมอนจังเลยเพิ่งเกิดมาเองตายเงี้ยคือตอนนี้ผมจะฟาร์มด้านของดาบอย่างเดียวนะคุณผู้ชมฟาร์มแต่ดาบฟาร์มแต่ดาบอย่างเดียวเลยไม่ต้องยุ่งกับตรงไหนเลยนะครับคุณผู้ชมก็แบบชิวๆครับน้องๆประมาณนั้นเลยนะครับผมนี่เห็นไหมคุณผู้ชมผมก็อัพดาบมาถึงละประมาณเจ็ดร้อยกว่าแล้วเราก็ฟาร์มกันไปเรื่อยๆอย่างนี้เลยคือมันจะชิลมากนะครับผมแนะนำให้น้องๆเนี่ยทำแบบนี้ไปเรื่อยๆเองนะครับผมนี่เห็นไหมพี่ก็ฟาร์มได้แบบชิวๆเลยแล้วก็ตอนนี้เนี่ยเวลผมก็ใกล้จะสี่ร้อยเรียบร้อยแล้วนะครับฟาร์มไปเรื่อยๆครับผมเนี่ยแล้วก็เปลี่ยนที่ฟาร์มได้แล้วนะแล้วก็ฟาร์มอีกที่หนึ่งประมาณนี้นะครับผมคุณผู้ชมเดี๋ยวเราก็เปลี่ยนที่ฟาร์มกันละโอเค ไปเดี๋ยวเราไปเปลี่ยนที่ฟาร์มกันดีกว่าคุณผู้ชมฮะ มาครับผม quest ต่อไปครับผมฝั่งนี้ผมรับ quest เรียบร้อยแล้วเราก็ฟาร์มกันไปครับตรงนี้เนี่ยได้ประมาณสามล้าน อี พี นะ สามล้านนิดๆนะครับผมสามล้านสามแสนห้าหมื่นนั่นเองนะครับผมบอกเลยว่าตรงนี้เนี่ยฟาร์มค่าจะง่ายครับเพราะว่าอีกไม่กี่เลเวลเนี่ยผมก็จะสู้บอสได้แล้วและเราก็ใช้ step เดิมนะครับผมในการที่เราเข้าออกเซิร์ฟเหมือนเดิมเลยนะครับผมทำแบบนี้ไปเรื่อยๆเดี๋ยวผมขออนุญาตตัดไปตอนที่ผมเนี่ยบวกกับไอ้เจ้าบอสเลยละกันนะคุณผู้ชมไม่งั้นมันจะนานเกินไปนะครับอยู่ตรงนี้น่ะ มาแล้วครับผมคุณผู้ชมครับเลเวลผมก็สู้กับบอสได้เรียบร้อยแล้วแล้วก็เข้ามาเลยแล้วกันนะครับผมสู้กับฟิสแมนอะไรไม่รู้นะครับผมคุณผู้ชมฆ่ามันอะเอาง่ายๆผมจะฆ่าไม่เดียวบอสตัวเนี้ยแล้วคือแบบตรงเนี้ยเราฟาร์มเสร็จใช่ไหมเราได้เลเวลเข้าออกใหม่มาตีมันต่อเลยแล้วกันนะครับอันนี้คือตัวที่สองนะคุณผู้ชมฟันแบบรัวๆมันๆตึงๆเลยครับผมบอกเลยว่าสูตรนี้เนี่ยใช้ได้เร็วแล้วก็ใช้ได้จริงด้วยนะคุณผู้ชมใช่ฮะผมชอบแบบนี้มากๆเลยออกเข้าเซิร์ฟใหม่สู้ใหม่เรื่อยๆครับทำเรื่อยๆคุณผู้ชมบอกเลยว่าเราจะไปได้เร็วเอากูตายเอ้า ตายได้ใหญ่ไงน้องโอเคเอาใหม่ไม่เป็นไรเราเข้าไปสู้ใหม่นะครับเราตายไม่เป็นไรครับเพราะว่าบอสมันอยู่ใกล้มากๆเราฟันเข้าไปครับใช้โยร่วงผมนี่แหละนะดุนอัดตูดมันนะครับผมคุณผู้ชมครับดูดิดุนผมใหญ่ไหมคุณผู้ชมตามดาบเลยนี่ยัดตูดมันไปโอเคชิล เออเรียบร้อยนะครับผมเนี่ยเรียบร้อยไหมคุณผู้ชมเรื่อยๆเลยผมฟันไปเรื่อยๆเนี่ยคุณผู้ชมเบี้ยวผมขึ้นเรื่อยๆ มันง่ายกว่าครับคุณผู้ชมครับแล้วคือบอสเนี่ยมัน โหชิลครับผมนี่อัพ stat รัวๆโชว์คนดูไปหนึ่งทีอันนี้มีคนฟาร์มอยู่มาหำน้อยนี่กูแย่งแม่งเลยละกันโอเคไปลุยเกาะต่อไปได้แล้วเกาะสกายเปียงั้นเหรอโอเคป้าเดี๋ยวเราซื้อเรือแล้วก็ไปกันเลยโอ้ขับไปครับผมคุณผู้ชมครับไกลแค่ไหนกูก็จะไปนายน้องโอเคกระโดดขึ้นไปเออเออเออโดกูกูละท้อจริงๆเลยฆ่าตัวตายเกิดใหม่ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรลุยต่อขึ้นไปอีกรอบหนึ่งดิอันนี้มีแบบฉลาดหน่อยขึ้นมาตรงนี้แล้วก็เตรียมตัวกระโดดไอ้น้องตุ๊บตุ๊บตุ๊บโอเคขึ้นไปชิวๆครับผมเราขึ้นมาได้แล้วคุณผู้ชมนะก็บอกก่อนเลยว่าผมเนี่ยไม่มีทักษะในการกระโดดมากๆเลยซึ่งต้องใช้ใบไม้ต้นไม้ช่วยนั่นเองนะครับคุณผู้ชมครับผมอ่ะแล้วก็ฟันไปครับปุ๊บปั๊บซัมโบนไปตรงนี้ บอกก่อนเลยว่าเกาะทองฟ้าเนี่ยฟาร์มง่ายที่สุดนะ ที่ผมมองมาเนี่ยคือเกาะแม่งฟาร์มง่ายที่สุดละแล้วก็มอนอยู่ใกล้กันมากๆนะครับผมก็เลยชอบนะเกาะสกายเปียตรงนี้เนี่ยเพราะว่าเราใกล้จะเลเวลตันแล้วไงเราไอ้น้องแต่ว่าตอนนี้เนี่ยเราก็ สี่ร้อยห้าสิบ อยู่นั่นเองนะครับผมเราฟาร์มมันไปเรื่อยๆเลยครับแบบจุ้มจ้ำจัมโบ้นะครับคุณผู้ชมครับผมโอเคขออนุญาตตัดไปตอนที่ผมเนี่ยขึ้นไปข้างบนเลยละกันนะตรงนี้มันจะนานเกินไป ผมก็ฟาร์มอยู่ดีๆนะแต่บะหำนี่แม่งลอยมาจากไหนก็ไม่รู้แล้วก็ใช้พลังผลอะไรเนี่ยผล love love นะโอ้โหดูมันสิครับคุณผู้ชมกูเลยแปลงร่างตัวใหญ่แล้วลองบวกกับมันดูแต่ว่าไม่เกิดผลอะไรครับเพราะว่าตัวกูต่ำเกินไปและแม่งบินอย่างสูงอะคุณผู้ชมโอเคขอรับ quest หน่อยละกันไอ้น้องเฮ้ยแล้วกูเสือกรับ quest ผิดอะนะแล้วกูลืมตัวแล้วกูฟาร์มแบบเมามันอยู่เฉยๆอยู่ดีๆแต่บาฮัมนั้นก็มากวนแต่เราก็รับ quest ใหม่ครับเมื่อกี้เราโง่นิดหน่อยนะผมก็ไล่ฆ่ามันมันก็ไม่ได้นะคุณผู้ชมเราแบบสู้มันไม่ได้หรอกมันไม่ไหวแล้วผมก็ตายในที่สุดมันฆ่าผมไปแล้วไอ้น้องโอเคไม่เป็นไรครับแล้วก็ฟาร์มกันไปเรื่อยๆครับผมไม่ต้องรออะไรคือเราไม่ต้องไม่ต้องสนใจใครนะยกเว้นกูเนี่ยจะเปลี่ยนเซิร์ฟหนีแม่งเลยง่ายๆนะครับคุณผู้ชมครับ <laughs> โอเคครับผมมาแล้วก็ฟาร์มมันไปเรื่อยๆครับตอนนี้ผมน่าเปลี่ยนเซิร์ฟแล้วแหละผมก็จำไม่ได้แล้วผมเปลี่ยนหรือเปล่านะโอเคฟันฟันเรื่อยๆมาสู้กับบาซูก้ายังยืดแล้วแล้วคุณผู้ชมครับนี่ไงบอสตัวนี้นะครับผมจะ drop ให้เราหรือเปล่าอู้ไปก่อนมัน drop ให้ผมบาซูก้า โอ้โหเอาไว้ยัดตูดนี่ไงยัดตูดมาเลยน้องโอเค ฟาร์มได้มันๆเลยนะแต่จริงๆเนี่ยผมก็ย้ายย้ายได้ยังวะห้าร้อยยี่สิบห้านะครับผมจะย้ายตรงนี้ได้ไปข้างบนนู่นแต่ผมก็ฟาร์มไปเรื่อยๆแหละคุณผู้ชมเพราะว่าไม่มีใครกวนแล้วเมื่อกี้นะผมโดนกวนมาแล้วไงน้องแต่ว่าตอนนี้เนี่ยพี่ยังไม่ได้กวนไงยังไม่โดนกวนเลยนะตอนนี้ก็ถือว่าดีครับผมตัดมาตอนที่ผมเนี่ย เลเวลห้าร้อยแปดสิบเลยละกันนะคุณผู้ชมเพราะว่าที่ผมตัดมาตรงนี้เนี่ย บอกกันเลยว่าคุณผู้ชมครับมันเหนื่อยครับผมคุณผู้ชมผมเลยตัดไปเลยผมไม่ได้อัดไว้นะครับผมแล้วผมก็มาสู้ตรงนี้เลยโอ้ my god คุณผู้ชมดูสิผมฟาร์มได้แบบมันๆตึงๆนะครับตรงนี้โอเค ลุยกันไปลุยกันไปมั่วซัมโบนไปนะครับผมตรงนี้ฟาร์มได้ง่ายมากๆเลยก็ว่าได้เพราะว่าที่ผมบอกไปครับมอนอยู่ใกล้กันเนาะตอนนี้เลเวลเราก็ใกล้จะหกร้อยละโอเคครับฟาร์มไปเรื่อยๆครับผมมาเดี๋ยวผมขออนุญาตตัดไปตอนที่ผมเนี่ยจะไปเกาะต่อไปแล้วได้ดีกว่า let's go เลยครับมาแล้วไอ้น้องเรียบร้อยแล้วครับผมหกร้อยยี่สิบห้าครับผมก็ฟาร์มเรียบร้อยกระโดดลงไปตายเลยละกันนะครับผมนะฆ่าตัวตายโอ้ไม่ใช่ฮะโอเคเราก็ทำการกระโดดลงมานะครับผมเพื่อที่ทำการซื้อด้านของหมัดสายฟ้าไว้อัดตูดของมันนะครับผมคุณผู้ชมครับอัดตูดมอนหรืออัดหน้ามอนเรียบร้อยซื้อไปแล้ว ห้าแสน บาทโอ้ my god เยอะมากคุณผู้ชมเดี๋ยวผมจะทำการฟาร์มด้วยละกันมาตรงนี้เกาะวอลเตอร์เซเว่นครับทำการรับ quest แล้วเราก็ฟาร์มแบบมันๆตึงๆกันไปเออบุ้มบับซัมโบกันไปอะไรอย่างนั้นนะนะชิวๆคุณผู้ชมดูดิผมฟาร์มโคตรมันเลยเว้ยแล้วคือแบบมันสนุกจริงๆเว้ยคุณผู้ชมฟาร์มด้วยตัวเองเนี่ยโคตรมันคุณผู้ชมครับฟาร์มไปเรื่อยๆฟาร์มไปเรื่อยๆคือแบบผมคิดถึงสมัยแรกๆเลยนะตอนที่ผมฟาร์มเนี่ย oh my god บอกเลยว่าตอนนั้นมีแค่โลกหนึ่งด้วยแล้วคือผมก็เล่นไปเล่นมาก็โห ตอนนั้นนะนะคือแบบโคตรมันเลยเว้ยแต่ว่าผมก็มาเล่นอีกรอบก็ถือว่าสนุกเหมือนเดิมเอฟเฟกต์เดิมๆก็ไม่มีแล้วนะครับผมเพราะว่าเอฟเฟกต์ใหม่แล้วนะครับผมเกมเขาอัปเดตไปไกลแล้วแต่ก่อนนี่คือแบบภาพกระจอกมากแต่ตอนนี้คือตึงๆครับผมคุณผู้ชมครับสคริปต์เขาดีดีจริงๆโอเคฟาร์มกันไปครับผมหมัดผมก็ฟาร์มนะดาบก็ฟาร์มนะครับผมแต่ว่าผมก็จะใช้หมัดนะครับหลังๆมันแรงเกินเพราะว่าผมเองเนี่ยอัพแต่ดาบอย่างเดียวไม่ได้อัพหมัดเลยนะครับตอนแรกก็หือหมัดนะครับฟาร์มแต่หมัดอย่างเดียวเลยอะไรจะไม่เปลี่ยนเลยโอ้โหโอเคจับดาบนิดหน่อยแล้วก็ตอนนี้ก็น่าจะใช้แต่ดาบไปแหละเอาหมัดนิดหน่อยอะประมาณนั้นหลังๆมาคือกูไม่ใช้ละหมัดอะตอนแรกก็เหือนั่นแหละคือตอนแรกคือเหือมากแล้วก็คือตอนนี้ใช้ดาบเหมือนเดิมนะครับผมในการฟาร์มเนาะโอเคประมาณนี้เลยครับคุณผู้ชมเรียบร้อยแล้วตอนนี้ก็เลเวลหกร้อยเจ็ดสิบห้านะครับผมทำการสู้กับบอสได้แล้วมาเลยครับบามน้อยนี่ไงโดนดุนอัดตูดไปดิฟาร์มอย่างมันเลยบอกก่อนเลยนะครับแฟรงกี้ drop กางเกงในให้ผมหรือเปล่าโอ้ไม่ drop ครับ ไม่กอดแว่นตานะผมล้อเล่นไม่ใช่กางเกงในโอเคฟาร์มต่อครับผมตรงนี้แล้วผมรับ quest ผิดหรือเปล่าวะเออน่าจะรับ quest ผิดแน่น้องโอเคเปลี่ยนไปเหมือนเดิมดีกว่าโอเค quest เดิมโอ้โหเพลินจริงๆเรามาฟาร์มเพลินแบบมันๆตึงๆกันไปนะครับผมแล้วก็ฟาร์มกันไปมันๆตึงๆต่อนะครับไม่มีอะไรมากเลยครับคุณผู้ชมฟาร์มไปแบบนี้จนถึงเลเวลตันเดี๋ยวผมขออนุญาตตัดไปตอนผมเนี่ยเลเวลกับตันและดีกว่า และแล้วก็มาถึงคุณผู้ชมครับผมจะเลเวลเจ็ดร้อยแล้ว oh my god อันนี้ผมไม่ได้พากนะผมพากสดๆเลยตรงนี้ โอ้ยทั้งคลิปโคตรเหนื่อยเลยคุณผู้ชมกดไลค์ผมด้วยกันนะครับแล้วรหัสนี้ผมแจกให้ทุกคนได้เลยนะ oh my god ฟาร์มมือตึงๆครับผมเหนื่อยมากเลย กดไลค์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยละกันนะครับคนละหนึ่งไลค์เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปครับ โอเคเราไปโลกสองได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม โอเครหัสนี้พี่แจกเหมือนเดิมผมขอนะครับผมกราบเลยถ้าถึง หนึ่งพัน ไลค์เนี่ยผมจะทำต่อครับผมเดี๋ยวเป็นผลไลค์คอมเมนต์กันด้วยละกันวันนี้เนี่ยประมาณนี้ละกันนะครับผมเลเวลหนึ่งจนถึงเจ็ดร้อยโคตรนานครับผมสามชั่วโมงนะคุณผู้ชมใช้เวลาทั้งหมดนะครับผมโอ้เหนื่อยมากเลย อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจพี่ด้วยละกันนะครับอย่าลืมกดตามและกดกระดิ่งนะครับโอเคเจอคลิปหน้าแล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายผม see you ครับผม